วันนี้นะคะเนื้อหาที่คุณครูจะสอนเนี่ยจะเป็นการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาที แต่ก่อนที่เราจะบอกระยะเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน ว่าถ้าคุณครูมีนาฬิกาเรือนนี้นี่นักเรียนช่วยคุณครูบอกหน่อยได้ไหมว่านาฬิกาเรือนนี้ของคุณครูเนี่ยแสดงเวลาเท่าไหร่คะตอนนี้ เท่าไหร่นะถ้าเป็นเวลากลางวัน8
8 นาฬิกา
แต่นะ
นาฬิกา
ตรง
เก่งมากค่ะถ้าเป็นเวลา8นาฬิกาใช่ไหมแล้วนักเรียนคอยดูนะถ้าคุณครูเดินเข็มยาวไปหนึ่งขีดคุณครูเดินเข็มยาวแบบนี้ ไปเรื่อยๆ คุณครูเดินไปเรื่อยๆจนคุณครูเนี่ยจะให้เข็มยาวของคุณครูเนี่ยวนกลับมาครบเลข12อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ของครูเดินไปอยู่ที่เลข8แล้ว ก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้
9 นาฬิกา
นักเรียน
9 นาฬิกา
เก่งมากค่ะ9นาฬิกานักเรียนจะเห็นว่าเริ่มต้นของคุณครูตอนแรกเนี่ยคุณครูมีนาฬิกาอยู่ที่เวลา8นาฬิกาใช่ไหมคะที่พวกเราช่วยกันตอบเมื่อกี้ แล้วคุณครูก็เดินเข็มยาวไปเรื่อยๆจนกลับมาครบเลข12อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเวลา9นาฬิกา ตอนนี้แล้วนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าเข็มสั้นของคุณครูเนี่ยถ้าคุณครูเดินเข็มยาววนไปครบหนึ่งรอบเนี่ยเข็มสั้นของครูจากเลข8ก็จะไปอยู่เลข9เนี่ยมันหมายถึงว่าเข็มสั้นของคุณครูจะเดินได้1ช่องใหญ่หรือว่า5ช่องเล็กนั่นเองค่ะ นี่ตรงนี้คือ1ช่องใหญ่นะนี่จาก8ไปหา9คือ1ช่องใหญ่และ5ช่องเล็กก็คือนี่ช่องเล็กตรงนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5ดังนั้นเนี่ยนักเรียนคิดว่า ครูเดินนาฬิกาที่เป็นเข็มยาวจากเลข12ไปเรื่อยๆจนวนกลับมาครบเลข12อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นี่ ครู เข็มยาวของคุณครูแสดงเวลาเท่าไหร่คะเดินไปได้เท่าไหร่กี่นาทีนะ จากเลข12หมุนไปเรื่อยๆจนครบเลข12อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวลากี่นาทีคะ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นนาทีล่ะจะเป็นกี่นาทีนะ60นาทีเพราะว่าใช่จุด00แต่ว่าตอนนี้เราโฟกัสแค่เข็มยาวกันก่อนเข็มยาวของคุณครูเนี่ยจะเดินเริ่มต้นจากเลข12ใช่ไหมแล้วก็เดินมาพอมาอยู่ที่ขีดแรกตรงนี้ก็จะเป็น1นาที2นาที3นาที4นาที5นาที6นาที7นาที8นาที9นาทีแล้วก็10นาทีก็จะเดินไปเรื่อยๆจนหมุนมาครบเลข12อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ60นาที
1 ชั่วโมง
หรือว่า1ชั่วโมงที่เราตอบกันไปเมื่อกี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเวลา1ชั่วโมงก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ60 นาทีใช่ไหม
60 นาที
เวลา1ชั่วโมงก็จะมีค่าเท่ากับ60นาที ซึ่งวันนี้นะคะแบบฝึกหัดที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นการบอกระยะเวลาที่เป็นชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่า เอ๊ะถ้าเราต้องการบอกระยะเวลาที่เป็นชั่วโมงเนี่ยเราจะดูได้อย่างไร เอ๊ะเมื่อกี้นักเรียนช่วยคุณครูตอบได้ไหมว่านี่ตอนนี้นาฬิกาของคุณครูถ้าแสดงเวลากลางวันเนี่ยจะเป็นเวลากี่ชั่วโมงคะตอนนี้
8 โม
สอง
ง
8 โมงเช้าหรือว่า8นาฬิกานั่นเอง นี่ แล้วนาฬิกาเรือนนี้ล่ะแสดงเวลาเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นเวลาตอนเช้านะ
10 โมง
10 โมงเช้าหรือว่า10นาฬิกานั่นเองค่ะ เอ๊ะถ้าคุณครูต้องการที่จะทราบว่า ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาจนถึงเวลา10นาฬิกาเนี่ยคุณครูอยากทราบว่าเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงคุณครูจะทำได้อย่างไรนะ เท่าไหร่ครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงพวกเรานับได้อย่างไรครับ2ชั่วโมงพวกเรารู้ได้ยังไงนะ
2ครับ จาก8ไปถึง10ครับ
เก่งมากค่ะเราอาจจะใช้การนับจากการนับนิ้วใช่ไหมหรือว่าบางคนอาจจะใช้นี่แบบนี้เหมือนคุณครู แบบนี้นะคะที่คุณครูกำลังทำอยู่เนี่ยเรียกว่าเส้นแสดงจำนวนเวลาก็คือคุณครูก็จะเขียน8นาฬิกาใช่ไหมเมื่อกี้คุณครูอยากรู้8นาฬิกาจนถึง10นาฬิกาคุณครูก็จะเขียน8นาฬิกา9นาฬิกาแล้วก็10นาฬิกา จากนั้นคุณครูก็จะมาดูว่าจาก8นาฬิกาไปหา9นาฬิกาเนี่ยเป็นเวลากี่ชั่วโมงคะ จาก8ไป9เป็นเวลา1ชั่วโมงใช่ไหมคะแล้วจาก9นาฬิกาไป10นาฬิกาก็จะเป็นเวลาอีก1ชั่วโมงดังนั้นเนี่ย เวลา8นาฬิกาจนถึง10 นาฬิกาเนี่ย
เดินเข้าเดินออก
ก็จะเป็นเวลา2ชั่วโมงแบบที่พวกเราตอบไปกัน แล้วถ้า คุณครูอยากรู้ว่าเวลา 7นาฬิกา30นาทีจนถึง9นาฬิกา30นาทีเนี่ย เป็นเวลากี่ชั่วโมงคุณครูจะรู้ได้อย่างไรนะ เป็นเวลากี่ชั่วโมงนะไหนมีใครช่วยคุณครูหน่อยได้ไหมคะ
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเรามาดูกันว่า2ชั่วโมงจริงไหม คุณครูก็จะใช้
จริงครับ
เส้นแสดงเวลาเหมือนเดิมก็คือครูก็จะเขียนลงไป 7นาฬิกา30นาที8นาฬิกา30นาทีแล้วสุดท้ายครูก็จะเขียน9นาฬิกา30นาที จาก 7:30 น.ถึง 8:30 น.ก็จะเป็นเวลา 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วจาก 8:30 น.จนถึง 9:30 น.ก็จะเป็นเวลา 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ เวลา 7:30 น.จนถึง 9:30 น.ก็จะเป็นเวลา 2 ชั่วโมง เก่งจังเลยทำไมพวกเราเก่งจัง
Teacher ครับคือผม รอนานก็เลยทำเกือบหมดแล้ว
ว้า
แล้วข้อสุดท้ายแล้ว
ว เก่งจัง
ผมภาวนาแล้ว
คุณครูก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าพวกเราสังเกตนะคะ เวลาที่คุณครูต้องการทราบเนี่ย จาก 7:30 น.จนถึง 9:30 น.ถ้าเวลาสิ้นสุดที่เราต้องการทราบก็คือตรงนี้ใช่ไหม ก็คือ 9.30 เนี่ย มากกว่าเวลาเริ่มต้นก็คือ 7:30 น.เนี่ย เราอาจจะใช้วิธีการลบ มาเป็นตัวช่วยในการบอกเวลาก็ได้ ก็คือครูก็จะเขียน 9.30 ตั้ง แล้วก็ลบกับ เวลาเริ่มต้นก็คือตรงนี้ 7.30 ครูก็อาจจะลบกันแบบนี้ก็ได้ ซึ่งพอลบแล้วครูก็จะลบได้ว่า 2.00 หรือว่า 2 ชั่วโมงนั่นเอง
เออ
ดังนั้นนะคะ การบอกเวลาเนี่ย เราจะต้องนับเริ่มต้นเวลาจากเวลาเริ่มต้นที่เขาให้มาจนถึงเวลาสิ้นสุดที่เขาต้องการทราบนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ย
ถ้าลงตรงนั้นก็ได้
พวกเราลองมาช่วยคุณครูทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 72 กันหน่อยได้ไหมว่า แบบฝึกหัดหน้าที่ 72 เนี่ย เขาต้องการให้เราทำอะไรนะ ให้ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 72 ค่ะ โอเค เรามาดูข้อที่ 1 ค่ะ
ผมปิดไปแล้ว
ข้อที่ 1 เขาบอกว่าแก้วตาออกจากบ้านเวลา 10 นาฬิกาถึงสวนสัตว์เวลา 13 นาฬิกา แก้วตาใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
พวกเรา 3 ชั่วโมงใช่ไหมพวกเราคิดยังไงคะ 3 ชั่วโมง ไหนใครที่
ก็นับจาก10ไปถึงเลข12
เก่งมากค่ะ บางคนอาจจะใช้การนับใช่ไหมคะ
บอก
ก็คือจาก 10 นาฬิกา
จาก 10 โมงไปถึงบ่ายโมง
ไปถึงบ่ายโมงก็คือจะเป็น
นับจาก10 โมงไปถึงบ่ายโมง
10 นาฬิกาไปหา 11 นาฬิกาก็จะเป็น 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
11
11 แล้วก็จาก 11 ไปหา 12 ก็จะเป็นอีก 1 ชั่วโมงก็จะเป็น 2 แล้วใช่ไหม แล้วจาก 12 ไปหา 13 ก็จะเป็น 3 ชั่วโมงแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้ถนัดการนับ หรืออาจจะเราจะเห็นว่าเวลาสิ้นสุดของเขาคือ 13 ใช่ไหมคะ แล้วเวลาเริ่มต้นคือ 10 ซึ่ง 13 เนี่ยมีค่ามากกว่า 10 เราอาจจะใช้การลบก็ได้ในการหาก็คือ 13 ตั้งลบด้วย 10 ก็จะได้เท่ากับ 3 เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือจะได้ 3 ชั่วโมง ดังนั้นนักเรียนก็เขียน 3 ชั่วโมงลงไปเลยค่ะ ต่อไป แล้วข้อที่2ล่ะเขาบอกว่าพ่อเดินทางจากบ้านเวลา 5:30 น.ถึงบ้านย่าเวลา 8:30 น.พ่อเนี่ยใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง เราก็อาจจะใช้การนับเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็คือ
แปด
สี่ครับ
สาม
5:30 ในบางคนได้3บางคนได้4เรามาช่วยกันนับดีกว่า คุณครูก็จะเขียนเส้นแบบนี้ไปแล้วก็นับจาก 5 นาฬิกาไป
สาม
6 นาฬิกาก็จะเป็นเวลา 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะแล้วจาก 6:30 น.ไปเวลา 7:30 น.ก็จะเป็นอีก 1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็น 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วจาก 7:30 น.ไป 8:30 น.ก็จะเป็นอีก 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
สาม
3 ชั่วโมงหรือใครก็จะใช้การลบก็ได้ก็คือ 8:30 น.ตั้งแล้วก็ลบกับ 5:30 น.ก็จะได้ 3 ชั่วโมงเหมือนกัน เรามาดูข้อที่ 3 กันค่ะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าคุณเริ่มเรียนเวลา 8:15 น.
ศูนย์
เมื่อกี้เขา
สอง
พักรับประทานอาหารกลางวันเวลา
เข้าไปแล้วก็เห็นช้าอยู่
12:15 น.
แปดจุด
คุณใช้เวลาเรียนกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมงครับ
มีคนตอบว่า
แปดเท่าไหร่
4 ชั่วโมงไหนมีใครได้คำ
ชั่วโมงครับ
สี่หมดเลย
ตอบอื่นไหมคะ4 ชั่วโมงแล้วก็คือ
4 ชั่วโมง
ใช่เราก็จะนับใช่ไหมคะก็คือจาก 8:15 น.ไป 9:15 น.ก็จะเป็น
ชั่วโมงสิ
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงสิชั่วโมง
แล้วจาก
ว่าป้าลบ
9:15 น. ไป 10:15 น.ก็จะเป็น 1 ชั่วโมงแล้วก็จะเป็น 11:15 น. 12:15 น.เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง หรือว่าใครอยากใช้วิธีการตั้งลบก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้วิธีการตั้งลบเราก็จะได้ 4 ชั่วโมงเหมือนกัน
ห้าตั้งลบดิ
ดังนั้นเราก็จะเขียนคำตอบในข้อที่
เอาเก้านะ
3 ไปก็คือ 4 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ศูนย์
ต่อไป ข้อที่ 4 แก้วตาเข้าชมสวนสัตว์เวลา
เก้า ง่ายว่า เก้าไว้ในใจ
9:45 น.กลับออกมาเวลา 15:45 น.แก้วตาเนี่ยใช้เวลาชมสวนสัตว์กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงนะพวกเรานับได้
6 ชั่วโมงครับ6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงไหนมีใครได้คำตอบอื่นนอกจาก 6 ชั่วโมงไหมคะ มีไหมนะ
ไป ได้ 6 ชั่วโมง
แสดงว่าทุกคนได้ 6ชั่วโมงใช่ไหมคะก็คือ
ได้6 ชั่วโมง
9:45 น.เราก็จะนับไป 10:45 น. 11:45 น.
8
12:45 น.
9 5 และ 6 9
13:45 น. 14:45 น.แล้วก็ 15:45 น.เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวลา6ชั่วโมง หรือแบบตั้งลบเราก็จะได้เวลาเหมือนกัน ก็คือ6ชั่วโมง แล้วก็จะตอบคำตอบในข้อที่4 6ชั่วโมงไปเลยค่ะ มาดูข้อต่อไป ข้อที่5ข้อที่5เขาบอกว่ารถทัวร์ออกจากสถานีเวลา 21:25 น.ถึงกรุงเทพเวลา 5:25 น.รถทัวร์ใช้เวลาเดินทางเนี่ยกี่ชั่วโมง
นั่นแหละ
เรามาดูกัน ถ้าเราใช้การนับใช่ไหมหรือว่าเราครูจะสร้างตารางก็คือ 21:25 น.ใช่ไหมคะแล้วก็ เวลาถัดไปจาก 21:25 น.ที่เราจะนับครบชั่วโมงก็คือ 22:25 น.ใช่ไหมก็จะเป็น1ชั่วโมงจาก 22:25 น.ไปถึง 23:25 น.ก็จะเป็น2ชั่วโมง แล้วจาก
9 ครับ9 ชั่วโมง
23:25 น.ก็จะ ครบชั่วโมงอยู่ที่ เที่ยงคืน25ใช่ไหมคะก็จะเป็น3แล้ว หลังจากเที่ยงคืน25เนี่ยเราก็จะเป็น เท่าไหร่คะ 1:25 น.ก็จะเป็น4แล้วจาก 1:25 น.ก็จะเป็น 2:25 น.ก็จะเป็น5 2:25 น.ไปถึง 3:25 น.ก็จะเป็น6ใช่ไหม จาก 3:25 น.ไปถึง ขอโทษค่ะไปถึง 4:25 น.ก็จะเป็น7ชั่วโมง แล้วจาก 4:25 น.ไปถึง 5:25 น.ก็จะเป็น8ชั่วโมงดังนั้นนะคะ เวลา 23:25 น.
แปด
จนถึงเวลา 5:25 น.เนี่ยจะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด8ชั่วโมงเก่งมากค่ะ8ชั่วโมงนะเพราะว่าเราอย่าลืมว่า1วันของเราเนี่ยมีเวลาก็คือ24ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ดังนั้นข้อต่อไปข้อที่ 6 ของเรา พ่อออกจากบ้านเวลา 21:20 น.ถึงบ้านพัก
สอง
ต่างอากาศเวลา 4:20 น.พ่อใช้เวลาเดินทางเนี่ยกี่ชั่วโมงนะไหนพวกเรา
สาม สอง
ถ้าเราใช้การนับเราได้เท่าไหร่นะพวกเรานับ อย่าลืมว่าใน1วันเรามีแค่
7 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงนะคะ มีคนตอบ 6 ชั่วโมง มีเพื่อนให้คำตอบอื่นไหมคะ
7 ชั่วโมงค่ะ
มีคนได้
7ครับ
7 ชั่วโมง
7ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโม ง7 ชั่วโมง
7
เรามาดูคำตอบกันดีกว่าค่ะ ก็คือเริ่มต้นเวลาเท่าไหร่นะคะ 21:20 น.
นาฬิกายี่
แล้วก็จะไปครบ1ชั่วโมงที่เวลา 22:20 น.ต่อไปก็จะ 23:20 น.ก็จะเป็นเวลา2ชั่วโมง ต่อไป 24:20 น.หรือว่าเที่ยงคืน20นั่นเองเราก็จะเขียนได้แบบนี้ก็จะเป็นเวลา3ชั่วโมง ต่อไปถ้าเป็น 1:20 น.ก็จะเป็นเวลา4ชั่วโมง จาก 1:20 น.เนี่ยไป 2:20 น.ก็จะเป็นเวลาอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น5แล้วใช่ไหมคะ แล้วจาก 2:20 น.ไปถึง 3:20 น.ก็จะเป็นเวลาอีก1ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็คือ6แล้วนะ แล้วสุดท้ายก็คือจาก 3:20 น.ไปถึง 4:20 น.ก็จะเป็นเวลา7ชั่วโมงนั่นเองค่ะ แบบนี้ดังนั้นนะคะ ในข้อที่6พ่อจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด7ชั่วโมงนั่นเองค่ะ